สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เจอเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีค่ะวันนี้วันนี้ออนปณิตารายงานตัวแล้วค่ะ
ใช่แล้ว ครับผมโก้ซ่าท้ารองครับวีเจหน้าใสนะฮะหัวใจมีดนตรี
ถูกต้องค่ะ หน้าใสจริงเหรอ หรือว่ามีริ้วรอยแล้วนะไม่ใสแล้วนะ
นะ ใสแบบไปไปทุกที่อะครับ
เอาทุกที่ใช่ไหมอ่าวันนี้เราเจอกันนะคะรับรองค่ะว่ามี
อืม
เอ็ม วี สวยๆแล้วก็เพลงเพราะๆมาฝากกันเหมือนเดิม
ครับผม
แล้วก็รวมถึงเรื่องราวดีๆของศิลปินที่จะมานั่งพูดคุยณตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับนะฮะเพราะว่าเก้าอี้นี้เนี่ยฮะจะเป็นที่สำหรับนะฮะศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทย
ถูกต้อง
ที่หลายๆคนรู้จักแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้จักเพราะว่าตอนนี้ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยเยอะมาก
ใช่แล้วนะคะ
นะครับผม
แล้วก็รวมถึงใครๆที่อาจจะอยากมาเปิดอัลบั้มที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะ
ครับผมอืม
รวมทั้งศิลปินที่อาจจะอยู่ในความคิดถึง
ครับ
ของหลายๆคนนะคะ และวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เรามีศิลปินนะที่มากมายด้วยความสามารถนะคะ
ครับผม และวันนี้นี่บอกได้เลยนะน้องอ้อน
ทำไมคะ
พี่เอาใจน้องอ้อนเป็นพิเศษ
อ่ะเอาหนุ่มหล่อมาใช่ไหม
แน่นอนนะฮะเพราะว่าเป็นถึงลูกครึ่งเลยทีเดียว
อืม ลูกครึ่งเลยโอ้
อ่า ไทยฝรั่งอเมริกัน
อยากจะรู้ นะคะ
นะครับผม
เออก็เขาเขาจะมีแบบว่าฉายาฝรั่งบนหลังควายอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าหลังควายพี่ฟังมันทะแม่งทะแม่งนะ
อะไรคะ ไม่เป็นอัลบั้มเก่าของเขาไง
เอาพูดอย่างนี้ดีกว่าเขาเรียกว่าหน้าฝรั่งหัวใจไทย
เออ
เออแต่พี่เนี่ยหัวใจไทยหน้าฝรั่ง
จริงเหรอ ตรงไหนเนี่ยตรงไหนเนี่ยเราไม่โอเค
เออเหรอ
นะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะฮะมาพบกับศิลปินหนุ่มที่พี่พูดถึงดีกว่านะฮะถ้าพูดไปนี่หลายๆคนต้องรู้จักแน่นอนนะฮะกับพี่เดวิดอินทีครับผม
โอเค ใช่แล้ว มาแล้ว สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
เชิญ
สวัสดีครับ
ผมอย่าเพิ่งนะฮะพี่ครับ
นั่งค่ะ
ตกใจ
เชิญครับผม
ครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห
มันเป็นธรรมเนียมของเรา
สวัสดีครับ
ครับ
พี่
ครับผม
ผม
ไม่ต้องตกใจนะคะ
ครับ
เพราะว่าศิลปินมาที่นี่เราต้องแบบว่าต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีครับ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
วันนี้เนี่ยเอ่อต้องบอกเลยนะคะว่าพี่เดวิดให้เกียรติกับทางรายการเรามากๆเลยทีเดียว
ยินดีครับยินดี
ผม
นะคะและเป็นครั้งแรกด้วยเนาะที่มาเยี่ยมเยียนรู้สึก
มากๆครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาที่นี่
ครับผม
ยังไงบ้างคะพี่มาเยี่ยมเยียนรายการเรา
ก็ดีใจวันนี้ก็รู้สึกมามาก็ที่เดียวแต่ว่าสามารถเยี่ยมเยียนทั้งแฟนเพลงลูกทุ่งแฟนเพลงสตริงแฟนเพลงเก่าๆแล้วก็มีโอกาสได้มาเจอเจอทางหน้าจอทีวีด้วย
ครับผม ครับผม ครับ
อืม
ครับ
ผม
นะคะก็เอ่อเรียกได้ว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะไปสัมภาษณ์วิทยุมาแล้วด้วย
ครับผมครบ
กี่คลื่นคะ
เมื่อกี้สามคลื่น
ไปสามคลื่นเลยทีเดียวโอ้โห
ครับไหนๆก็มาทั้งทีโอ้โหมันแบบคิดถึงนานๆมีโอกาสมาสักทีนะฮะเพราะว่ากำลังคิดถึงเธออยู่พอดีเลย
ครับผม โอ้โห
อื้อหื มเข้ากับเพลงเลยทีเดียว
เข้าเพลงตัวเองพอดีเป๊ะเลย
เพราะว่าเพลงนี้โดนใจมาก
ครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเพลงนี้กันนะครับแต่พูดถึงนี่นะฮะตั้งแต่พี่เข้ามาสู่วงการนี้พอจำได้ไหมพี่ว่ากี่ปีมาแล้ว
ครับผม ครับ เอ่อจริงๆก็ก็อยากจะนับอยู่นะฮะก็จริงๆไม่กี่ปีเองจริงๆผมเพิ่งมองว่ามันเพิ่งสามสามปีเองอะไรเงี้ยแต่บังเอิญมันอยู่มานานกว่านั้นแต่ผมไม่อยากไม่อยากมองย้อนไปนานมากเดี๋ยวมันเหมือนแบบเหมือนจะอายุเยอะไป
ฮะ ครับผม
อืม
<laughs> แต่จริงๆมันไม่เยอะคือตอนที่เข้าวงการตอนร้องเพลงอายุตอนนั้นแค่สิบกว่าๆเองสิบแปดสิบเก้า
อ่า
อ๋อ
ครับ
นับมาตอนนี้ยี่สิบกว่าๆมันก็ไม่มากเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
ยี่สิบกว่าๆไม่มากเท่าไหร่นะคะ
ครับผม
<laughs> เวลาผ่านไปเร็วเนาะ
ครับผม
เร็วเร็วมากเร็วมากครับ
นะคะ นะคะต้องต้องบอกเลยนะคะว่าเอ่อชีวิตของพี่เดวิดเนี่ยก่อน
ครับ
อ่า
ที่จะมาเป็นนักร้องปัจจุบันนี้นะคะต้องบอกว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะอาจจะคือต้องผ่านงานอาชีพต่างๆมาแล้วมากมายที
ครับผม ครับ อืม
ครับผม
เดียวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่เล่านิดนึงละกัน
ครับ เยอะๆตั้งแต่เราเริ่มเดินทางเริ่มใช้ชีวิตจากการเรียนปุ๊บออกจากบ้านมาปุ๊บมาทำงานก็หลากหลายอาชีพ
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เป็นเด็กเสิร์ฟ
ครับ
กัปตันเด็กเสิร์ฟเป็นเซลแมนทำงานบริษัททัวร์
ฮะ ครับ
แล้วก็มาเป็นนักดนตรี
ครับผม
นะฮะก็เยอะแยะมากมาย
อืม
แล้วอะไรครับที่ทำให้พี่เนี่ยนะฮะหันมาสนใจในด้านการร้องเพลงเพราะว่าตอนแรกเลยพี่เป้าหมายแรกพี่ไม่ใช่ว่าอยากเป็นนักร้องแต่อยากเป็นนักดนตรีมากกว่า
ครับ ครับ ใช่ใช่ก็คือจริงๆเล่นดนตรีร้องเพลงมาก็บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่แต่มันก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรเท่าไหร่สุดท้ายก็คิดว่าจะคงไม่ร้องไม่เล่นแล้วล่ะฮะก็คือเลิกไปทำอาชีพอย่างอื่นคิดว่าคงไม่เหมาะกับเราและจริงๆการเป็นศิลปินการเป็นนักร้องนี่ก็คือไม่ได้คิดว่าจะต้องมาทำอัลบั้มออกเทปออกอะไรขนาดนั้น
ครับ ฮะ ครับ
ค่ะ
แค่อยากจะมีโอกาสเล่นดนตรีตามผับ
อ
ฮะ
เล่นดนตรีร้องเพลงเล่นดนตรีตามผับแค่เป็นอาชีพที่เรารักเราชอบแค่
ืม
ครับ
นั้นพอละแต่ว่ามันเหมือนเป็นความบังเอิญโดยที่ว่าไปเจอพี่วิสันโมราซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์อัลบั้มเก่าๆซึ่งวันนั้นผมก็มีโอกาสได้นั่งร้องเพลงเล่นๆอยู่มีศิลปินมีนักดนตรีรุ่นพี่ที่เป็นเล่นเปียโนที่อยู่พัทยา
ครับ ฮะ ครับ
มาชวน ไปมาลองทำอัลบั้มมาทำเพลงดูไหมอะไรก็
ครับ
ก็เลยเห็นว่าคงคุยอำกันเล่นๆขำๆแล้วก็ชอบอำชอบแกล้งก็เลยไม่ได้สนใจ
ครับ
พอตื่นเช้ามาพี่เขาโทรมาตามว่าตอนนี้มีโปรดิวเซอร์มารอทำมาคุยเรื่องงานเรื่องอะไรอยู่นะ
โอ้
อ่า
ทีแรกเขาบอกเอ้ยมาเจอผมโอ้โหนี่อย่างนี้หน้าอย่างนี้ใช่เลยหน้าเหมือนฝรั่งนี้ใช่เลยเดี๋ยวจะให้ไปทำหมอลำแดน
อ่า
หมอลำแดนซ์เลย
ไม่เอาเลยผมตกใจผมไม่ไม่เอาเฮ้ยหมอลำแดนที่ผมขออะไรผมไม่เอา
ครับ
ผมขอเป็นอะไรที่ผมชอบได้ไหม
อืม
ขอเป็นกลิ่นอายแบบลูกทุ่งผสมสตริงผสมเพื่อชีวิตอะไรก็ว่าไป
อืม ครับ
ค่ะ
ครับก็เลยมีโอกาสได้ลองมาคุยกันแล้วลองทำเพลงกันมา
อืม
ก็เลยเริ่มเป็นที่มาที่ไปของการร้องเพลงชุดแรกครั้งแรก
อื
ครับผมแล้ว
ๆครับ
มนะคะ
ก็หลังจากนั้นนี่ก็เป็นที่รู้จักแฟนรายการทั่วฟ้าเมืองไทยเลย
ครับ
ใช่แล้ว
แล้วเข้ามาสู่ตอนนี้อยู่ในสังกัดอะไรเอ่ย
แกรมมี่โกลด์ครับ
แกรมมี่โกลนะครับนี่แหละฮะที่น่าสนใจว่ามาร่วมงานในสังกัดแกรมมี่โกลได้ยังไง
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่ที่หมดสัญญากับค่ายเดิมนะครับก็
ค่ะ
อ๋อ
หมดสัญญาปุ๊บผมต่อเนื่องมาสองสองสองรอบละสองปีสองครั้งแล้วก็เลยหมดสัญญารอบนี้ปุ๊บอ่ะก็มีโอกาสได้มาเจอเจอทีมงานซึ่งทีมงานแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์ไม่ว่าจะเป็นทีมงานการทำงานต่างๆก็จะเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เจอเจอกันบ่อย
ครับ ครับ
เคยร่วมงานกันบ่อยอย่างอาจารย์วสุอย่างพี่
อืม
พี่ยีนอย่างหลายๆคนเนี่ยก็มีโอกาสทำงานร่วมกันมานานอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ก็เลยมีความสนิทสนมกันด้วยแล้วเรื่องของการทำงานก็คงคิดว่าจะไม่น่ามีปัญหาอะไร
อืม
แล้วก็มาได้ได้โอกาสจากพี่ติกฤษโทมัสซึ่งเป็นผู้บริหารของแกรมมี่โกลด์
ครับ
ค่ะ
ได้มา ให้ผมได้มาร่วมงานด้วยและมีโอกาสได้มาทำงานชุดใหม่ล่าสุดให้ผมด้วย
อื ม โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเก่าๆพี่
ค่ะ
ครับ
วสุแล้วก็แล้วก็อย่างฝีมือฝีไม้ลายมือของนักแต่งเพลงทางสตริงอย่างคุณฟองเบียร์
ฮะ ครับ ครับ
ก็มาเขียนเพลงนี้ให้ผมอัลบั้มชุดนี้ด้วยพี่ติก็ลงมาเล่นคีย์บอร์ดมาอัดคีย์บอร์ดให้ในงานชุดนี้ด้วยหลายคนงานชุดนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ
อืม ครับผม
เป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ากับการทำงานซึ่งเราได้มาเจอศิลปินรุ่นพี่โปรดิวเซอร์เก่งๆฝีมือดีที่มาทำงานให้เรา
อืม แล้วอัลบั้มนี้เนี่ยครับวางคอนเซ็ปต์ยังไงเอ่ย
ชุดนี้ก็คงจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างแต่ว่าเพลงเก่าๆที่ใครชื่นชอบเป็นเพลงเขาเรียกว่าลูกทุ่งเพื่อชีวิต
ครับ ฮะ
อืม
ก็ยังไม่ได้มีไม่ไม่ได้หายไปไหนก็ยังยังมีบ้างในอัลบั้มชุดนี้ยังมีอยู่ให้ฟังก็คือประมาณว่างานชุดเนี้ยผมเรียกซะว่าเป็นเป็น
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งมันมีเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวาน
ครับผม
ต้มยำเลยนะเนี่ย
ใช่ต้มยำเลยอยากกินอะไรมันมีให้หมดไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอายของร็อกผสมเพื่อชีวิต
อ่า ครับผม ฮะ
สตริงผสมเพื่อชีวิตลูกทุ่งเพื่อชีวิต
ครับ
มันก็เลยแบบมีทุกอย่างให้ฟังกันหมดเลย
ค่ะ
มีหมอลำเพื่อชีวิตมั้งไหม
หมอลำเพื่อชีวิตยังคิดอยู่ว่าเราน่าจะเอาบ้างอะไรเงี้ย
<laughs>
แต่อันนี้เราก็คิดกันอยู่เอ๊ะตอนนั้นเอ๊ะตกลงเพลงมันมันมันมีนู่นนั่นนี่เยอะแต่ว่าทุกอย่างที่มันออกมาผมว่ามันเป็นการทำงานร่วมกันเป็นการที่เอาอะไรมา
ครับผม
mix รวมกันแล้วมันมันเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็
ลงตัว อืม
ฟังสบายๆแล้วก็วิธีการร้องก็ได้มาดูแลในเรื่องของการร้องโดยโดยโดยพี่ตู่
อืม อืม
ซึ่งคนนี้ก็ฝีไม้ลายมือซึ่งหลายปีที่ผ่านมาใครที่เคยชื่นชอบการร้องเพลงของพี่เขาก็
ครับ
จะรู้จักกันดี
และอัลบั้มนี้นี่มีอะไรเพิ่มเติมจากเดิมบ้างพี่
ก่อน
ที่
ก็
ที่จะตอบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แตกต่าง
ครับ
เว้นเว้นเว้นก่อน
โอ้โห
เพราะว่าต้องไปเบรกกันแล้วต้องไปเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะ
ชอบขัดอืม ตลอดอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาเจาะลึกถึงอัลบั้มล่าสุดของพี่เดวิดอินทีกันนะคะว่าเอ่อเนื้อหาของเพลงเป็นยังไงโดนใจหรือเปล่าในดนตรียังเหมือนเดิมไหมนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราเจอกันธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีสักครู่ค่ะ
ครับผม ฮะ ครับครับผม
เป็นฝรั่งเกิดที่สวิตเมื่อตัวน้อยนิดจะสวิตมาไกลมาเป็นละอ่อนละปูนเมืองไทยอยู่เมืองลำไยพ่อยแม่อยู่นี่เป็นลูกครึ่งสวิตไทยแลนด์ My name Daniel ครับผมน้องปี้ มาอยู่เมืองจามเทวีนะพะเฮาโจตีที่มาอยู่ไทยแลนด์ เป็นฝรั่งอู้ยังบ่ทอแต่ว่าเฮาขึ้นชอบเพลงสอแต่หนา ขออภัยพี่น้องสู่มาจะไปฟังดาว่าดาเนียนเลยหนา เสียงบ่ฮือแต่ก็คือใจฮัก จะขอปักลักห้ำเหียนภาษา ก็ผมมันปลื้มเพลงสอลานาขอยกมือไหว้สาครูบาอาจารย์ปะปั่นผมซอผมก็บอมีงาน จะฮือผมให้ปิดบ้านซอฮือฝรั่งฟังกะว่าได้ ฝรั่งขอซอก็ปฏิกึดนักฟังเอาคึกคักจังหวะถูกใจฝรั่งมันหุ่มเพลงซอบ่ได้ I never my music เต็มที่ ห้องเอาม่วนกันบ่ได้ลดละผ่อนคลายม่วนกันเต็มที่ Let enjoy everybody ฝรั่งซอ you see I am sorry that เป็นฝรั่งบางครั้งนักใจแม่แอวเมืองไทยได้จื้อหลายอย่าง ฝรั่งขี้นก ฝรั่งขี้ยา ฝรั่งลันลาเตียวตามหนต่างฝรั่งขึ้นสำล้อก็หาว่ามานั่ง มาบ่มีสตางค์หาว่าฝรั่งวอก พ่องก็ฮ้องว่าไอหัวเหลือง ว่าเอาจนเปิงจนปากบ่ออก ประกองคนไทยปักกันย้อมผมเหลืองเกือบผู้คนจนฝรั่งแทบช็อก ในเมืองบ้านนอกหัวเหลืองเกือบหมดฝรั่งบ่เหลืออดเจอฝรั่งว่าได้ ฝรั่งขอซอก็ปฏิกึดนักฟังเอาคึกคักจังหวะถูกใจฝรั่งมันหุ่มเพลงซอบ่ได้ I never my music เต็มที่ ห้องเอาม่วนกันบ่ได้ลดละผ่อนคลายม่วนกันเต็มที่ Let enjoy everybody ฝรั่งซอ you see I am sorry that เป็นฝรั่งบางครั้งนักใจแม่แอวเมืองไทยได้จื้อหลายอย่างฝรั่งขี้นกฝรั่งขี้ยาฝรั่งลันลาเตียวตามหนต่างฝรั่งขึ้นสำล้อก็หาว่ามานั่งมาบ่มีสตางหาว่าฝรั่งวอก ห้องก็ฮ้องว่าไอหัวเหลืองว่าเอาจนเปิงจนปากบ่ออกก็กองคนไทยปักกันย้อมผมเหลืองเกือบผู้คนจนฝรั่งแทบช็อก ในเมืองบ้านนอกหัวเหลืองเกือบหมดฝรั่งบอเหลืออดเจอฝรั่งว่าได้
ทั้งปีเลย
ทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวอะ
ทั้งปีอ่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
เอาล่ะนะคะในเบรกนี้ค่ะยังคงอยู่ด้วยกันต่อธนบุรีวาไรตี้ on ที วี นั่นเองนะคะในเบรกที่สองของเราแล้วค่ะยังคงอยู่กับพี่เดวิดอินทีเหมือนเดิมนะ
ครับผม ครับผม
ครับ
คะแล้วก่อนอื่นเดี๋ยวขอถามก่อนหน้าฝรั่งแบบนี้เป็นลูกครึ่งอะไรเอ่ย
ครับ เอ่อคุณพ่อเป็นอเมริกันครับคุณแม่คนไทยครับ
อเมริกัน
อืมดี
ก็เกิด
อืม
นะไม่บอกว่าคุณแม่เป็นข้าวผัด
ฮะใช่ไหม
<laughs> ขอบคุณมาก <laughs> นะคะก็
เอาแบบอเมริกัน ครับครับผม
เป็นลูกครึ่งนะคะที่พูดไทยแบบว่าชัดเจนมากก็คือเกิดที่เมืองไทยเลยหรือเปล่า
ครับผม เกิดเมืองไทยฮะเกิดเมืองไทยผมโตที่ฝั่งนู้นทางทางภาคอีสาน
อืม
ครับผมจังหวัด
ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนครพนมฮะ
ฝั่งนู้น
อ่า
นครพนม
นครพนมนี่ก็
นครพนม
ใช่ครับ
ว่าอีสานได้
ได้ครับได้
ว่ากับพี่โก้หน่อยสักนิดได้ไหม
โอ้ย อายว่าคนไหนเราสำเนียงก็คือครับ
อ๋อ
ครับ
ใช่ใช่ยิ่งกว่าผมอีกฮะ
ใช่ยิ่งกว่าอีกใช่ยิ่งกว่าอีกนะคะ
เป๊ะยิ่งกว่าผมอีกอะ
เดี๋ยวเรามาคุยถึงอัลบั้มล่าสุดกันดีกว่า
ครับผม
ครับผม
นะคะว่าชุดนี้เนี่ยมีชื่อชุดอัลบั้มว่า
ครับ ชื่ออัลบั้มว่าคิดถึงเธออีกแล้วครับ
คิดถึงเธออีก
นี
ครับผมเป็
แล้ว
่
นอัลบั้มแรกแล้วก็
อืม
เพิ่งวางแผงไปได้ไม่นานนะครับชุดแรกของผมที่กับแกรมมี่โกลด์ด้วยครับ
ครับผมอืม
อืมแล้วก็ชื่อเพลงก็ชื่อเดียวกับอัลบั้มเลยใช่ไหมคะ
ชื่อเพลงในชุดนี้หลายคนอาจจะสับสนมากชื่ออัลบั้มชื่อว่าคิดถึงเธออีกแล้ว
อ่า
ครับผม
ชื่อเพลงแรกก็เป็นคิดถึงเธออีกแล้วเพลงต่อมาก็เป็นเพลงกำลังคิดถึงเธออยู่
โอ้โห
เออ
ซึ่งเพราะว่าผมมีแต่ความคิดถึงคิดถึงคิดถึงมาให้ฮะ
มีแต่ความคิดถึงทั้งนั้น
อ่า
เพราะ
เลย
มันห่างหายกันไปนานกลับมาคราวนี้เลยบอกว่าอยากบอกว่าคิดถึงอย่างมากมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่
หายไปนานแค่ไหนพี่
ก็จริงๆก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนก็ทำงานทัวร์คอนเสิร์ตนู่นนั่นนี่ต่างๆตลอดเวลาซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่นานก็มีอัลบั้มรวมกับเพื่อนๆแก๊งปากซอย
ครับผม ครับผม
ก็นั้นก็อยู่กับแกรมมี่ถือว่าเป็นอัลบั้มแรกของการรวมกับเพื่อนๆซอยนั้นรู้สึกซอยห้าซอยอะไรผมนะ
ซอยไหนฮะซอยรัชดาป่ะครับพี่
ไปบ่อยแล้วสิ
ไม่ค่อยได้ไปไม่ค่อยได้ไปฮะครับเพราะไม่ค่อยมีงานแถวนั้นแถวนั้นมัน
ไม่ <laughs> ค่อยได้ไปนะ
อ่า
มันไม่ใช่ไม่ใช่งานโซนผมเท่าไหร่
อ๋อไม่ใช่แนวไม่ใช่
อืม
ผมต้องออกไปฝั่งต่างต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้าง
แนว
อืม
ตามผับตามร้านอะไรบ้าง
พี่เขาไม่ไปหรอกซอยนู้นน่ะเขาไปแถวทองหล่อ
ครับ
เออเออไปฟังดนตรี
<laughs> อ่านะครับผมนะฮะ
<laughs> นะคะอ่ะก็เพลงที่ปล่อยออกไปเป็นซิงเกิลแรกเลยเพลงอะไรคะ
เพลงที่ปล่อยออกไปซิงเกิลแรกก็เป็นเพลงเมื่อกี้ที่จบไปเมื่อกี้ฮะแฟนไม่ใช่รองเท้า
ครับผม
แต่ไม่ใช่รองเท้า
อืม
ครับและตอนนี้กำลัง on air อยู่ทางช่องแฟนทีวีก็
ครับ
ชื่อเพลงว่ากำลังคิดถึงเธออยู่
นะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูด
เป็นเพลงน่ารักน่ารัก
ถึงแฟนไม่ใช่รองเท้าก่อนละกัน
ครับ
ใช่ครับ
เนื้อหาของเพลงเห็นบอกว่าน่ารักมากเลยเพลงนี้
เพลงมันน่ารักแล้วก็ความน่ารักมันก็อยู่ที่พระเอกกับนางเอกอะฮะใช่ไหม
อ๋อ
อืม
ฮะก็คือมันเป็นอะไรที่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคนเราแบบ
ครับ
รักกันเป็นแฟนกันอยากให้มันอย่างงู้นอย่างงี้อยากให้เป็นเหมือนอย่างนั้นอย่างงี้อะไรเงี้ยบางทีคนเรามันมันไม่สามารถจะทำได้แต่ว่าถ้าเกิดคนเรารักกันเนี่ยไม่ต้องเป็นเหมือนรองเท้าหรอกแค่มีความเข้าใจมีความรักเห็นใจซึ่งกันและกันก็อยู่ด้วยกันคบกันรักกันได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ ผมก็แปลกเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าหน้าแฟนเราเหมือนรองเท้า
ครับ หลายๆคนที่แรกก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะทำไมไปบอกว่าแฟนไม่ใช่รองเท้า
เออ
จริงๆไม่ได้หมายความว่าแบบเราไปแบบจริงๆคำไม่ได้แรงแต่ว่าเป็นเปรียบเทียบมันมันการเป็นเปรียบเทียบกันเป็นคู่รักกันมากกว่าความเข้าใจมากกว่า
อ๋อ ครับผม อืม เพราะว่าคู่เลยมีที่มาจากรองเท้า
ครับน่ารักดี ครับ ครับ
อ่ารองเท้าก็ต้องเป็นคู่ไงแล้วแล้วรองเท้าก็จะเป็นข้างหนึ่งก็ต้องเหมือนกันทั้งสองข้าง
ใช่ ต้องเหมือนกันแต่คนเราเป็นคนมนุษย์คนหนึ่งก็คือไม่ต้องทำอะไรเหมือนกันก็ได้ไม่ต้องเป็นคู่เหมือนรองเท้าเราต้องทำความเข้าใจรักกันดูแลกันนะผมว่ามันโอ้ยอะไรเยอะแยะ
เออ
แต่พี่ว่ามันเหมือนกันมันก็แปลกนะ
มากมายอะไรเงี้ย ครับ
ทำไมคะ
อ่ะถ้ารักกันแล้วมันต้องเหมือนกันอย่างพี่เป็นผู้ชายถ้าพี่มีแฟนผู้ชายเหมือนกัน
<laughs> อย่างนั้นก็อย่างนั้นก็อันนั้นก็ก็
เออ
ก็
มี
ก็มีก็ไม่เป็นไร
ผมก็เห็นหลายคู่ที่มีแฟนผู้ชายด้วยกันหรือผู้หญิงผู้หญิงด้วยกันเขาก็มีความสุข
เออใช่ใช่ มันก็
เออเหรอ
เยอะเยอะเยอะมากเยอะมากครับ
extreme ดี
เออ
อ่าฮะ
นะครับ
นะคะอ่าเพลงนี้ปล่อยออกไปนะคะเป็นเพลงแรกกระแสเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ถือว่าดีมากแล้วก็ได้รับการต้อนรับจากน้องๆแฟนเพลงนะฮะเด็กเด็กๆครับ
เคย เคยวัดไหมครับว่ากระแสที่ปล่อยไปในกี่โวลต์
ก็ตอนนั้นรู้สึกว่าสองร้อยยี่สิบปรับเป็นไฟฟ้าบ้าน <laughs> ก็ก็โอเคฮะดีดีครับผมก็แล้วตอนนี้กำลังอีกมีอีกหนึ่งเพลงที่กำลังเริ่มปล่อยมาชื่อเพลงกำลังคิดถึงเธออยู่เป็นเพลง
ครับผม อ่า
อืม
อารมณ์ความรักความคิดถึง
ครับ
ห่วงหาอาทรคนที่อยู่ไกลๆกัน
ครับ
แบบว่าไม่ได้เจอคนรักไม่ได้เจอคนที่เราคิดถึงนานๆก็ คิดถึงกันห่วงกันแล้วมีโอกาสสุดท้ายก็ได้กลับมาเจอเจอกัน
โอ้ happy ending เป็นเพลงช้าใช่ไหม
Happy Ending ใช่ เป็นเพลงช้าเหงาๆแต่ไม่ถึงกับอกหักฟูมไฟ
เหงาเหงา
ครับผม
น้ำลายฟูมปากอะไรเงี้ยไม่ใช่
โอ้นะ
นะฮะและอีกเพลงต่อมาชื่อเพลงเหมือนอัลบั้มเลย
ค่ะ
ครับ
ชื่อเพลงคิดถึงเธออีกแล้วที่เมื่อกี้บอกกำลังโดนโดนใจโดนใจ
ใช่ครับเพราะว่าชอบมากเพราะว่าเหมือนแบบคิดถึงแฟนเก่า
เพลงนี้ใช่ ใช่แบบคนเก่าเขาทิ้งเราไปมีแฟนใหม่แล้วก็ลืมเขาไม่ได้คิดถึงเขาตลอดลืมไม่ได้
อืม
ครับ
สักทีก็รู้อยู่ว่าคิดถึงให้ตายมันก็ตายเปล่าอะไรเงี้ยก็
ลืมไม่ได้แน่นอนพี่เพราะว่าก่อนเข้าไปเพราะเงินผมไม่หมื่นนึง
นะ ว่าแล้วนี่แหละก็เลยต้องคิดถึงกันตลอดเวลา
ยังไม่ได้ชดใช้เลยใช่ไหม
ทุกวันนี้ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลยทวงไหมคะตอนนี้
ไม่กล้าทวง
ไม่กล้าทวงด้วยนะคะ
ครับผม
เป็นเพลงในแนวที่โกค่ะฟังสบายสบายจังหวะโยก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 หลายหลายเพลงชุดนี้ก็มีทั้งกลิ่นอายของสตริงมาผสมผสานมีเพื่อชีวิตมีลูกทุ่ง
อ๋อ
ครับ
แล้วก็คนเขียนเพลงก็ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วัสซู
ครับ
พี่ชาลีสาลีซึ่งเป็นมือกลองของวงไฟก็มาเขียนเพลงใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็
ฮะ ครับ
หลายๆเพลงแล้วก็อีกหนึ่งเพลงก็คือทางสตริงที่ใครชื่นชอบเพลง งานเขียนของเขาไม่ว่าจะเป็นของโปเตโต้บ้างอะไรบ้างก็คือคุณฟองเบียร์
อืม
อื
ก็มาเขียนเพลงจบไม่สวยให้ด้วย
ม
จบให้สวย
ใครที่เป็นแฟนเพลงแฟนอะไรก็ต้องต้องคอยติดตามชมติดตามฟังกัน
แล้วอัลบั้มนี้นี่ได้ใครมาเป็น
ครับ
produce ให้ครับ
produce งานชุดนี้แหละฮะก็โอ้โหหลายคนมากเลยดูแลกันมาเยอะไม่ว่าจะเป็นน้องเอ็กซ์ดูเรื่องของดนตรี
ครับ
พี่ยินก็เข้ามาช่วยดูแลพี่วสุก็มามาดูแลช่วงเรื่องเรื่องเพลงด้วยดนตรีด้วย
ครับ
พี่ตู่ก็มาคุมร้องพี่ติลิมเจริญที่คุมร้องเป็นคนนี้เขาจะเซียนในเรื่องการร้องเพลง
ครับ
แล้วก็พี่ติปิทอมัสจริงๆก็เป็นพี่ติมาดูแลโดยโดยส่วนมาก
แล้วพี่เดวิดนี่ในอัลบั้มนี้เนี่ยครับมีส่วนร่วมยังไงบ้างเอ่ย
อืม
ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหม่ของผมอัลบั้มแรกก็ให้พี่ๆทำงานกันเต็มที่
ครับ
อ๋อเต็มที่เลย
สบายๆ ผมมีหน้าที่ร้องเป็นนักร้องให้ดีที่สุดแล้วก็มี
ร้องอย่างเดียว
อืม
ส่วนดูแลในการคัดเลือก sound เพลงต่างๆ sound ดนตรีที่จะมาใส่เอ้ยควรควรควรจะใส่ดนตรีแบบไหน
ครับผม ครับ
อะไรยังไงบ้างแล้วก็มีการคัดได้ได้ร่วมคัดเลือกเพลงด้วยอะไรด้วยครับผม
อืมนะคะแล้วแนวดนตรีล่ะคะพี่แตกต่างจากที่ผ่านมายังไงบ้างคะ
จริงๆก็ไม่ได้ต่างกันมากก็คืออาจจะมีกลิ่นอายที่เป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิตแนวแนวเดวิดทีอยู่
ค่ะ
ครับผม
ไม่ได้ห่างหายไปไหนแล้วก็อาจจะมีสีสันเพิ่มเติมขึ้นมามีกลิ่นของสตริงมาบ้างเพื่อชีวิตบ้างอะไรบ้างเป็นร็อกร็อกบ้างถือว่าเป็นสีสันทางดนตรีขึ้นมา
ครับผม
แต่ว่าโดยรวมเพลงอะไรทุกอย่างก็รวมกันแล้วก็คือเป็นอะไรที่ฟังแล้วมันก็รู้สึกมันไปด้วยกันได้สวยงามๆมากครับ
อืม
แต่ที่ผมจะถามพี่เนี่ยนะครับสำหรับผู้หญิงที่พี่คิดถึงอีกแล้วเนี่ยจะเป็นประเภทไหนครับ
ครับ คิดถึงอีกแล้วเหรอฮะจริงๆมันก็คิดได้หลายอย่างถ้าเกิดคน
ฮะ
อ่าฮะ
มีแฟนก็ต้องคิดถึงแฟนคิดถึงคนรัก
ครับ
แต่ตอนนี้บังเอิญผมโสดผมไม่มีแฟน
โอ้ยจริงหรือเปล่า
ผมก็เลยไม่รู้จะคิดถึงใครผมก็เลย
อ่า
คิดถึงแม่อยู่บ้านดีกว่า
อ๋อ
ครับผม
คิดถึงแฟนเพลงคิดถึงแบบเวลาอยากไปจังหวัดนู้นอยากไปอยากคิดถึงจังหวัดนู้นจังหวัดนี้มากกว่า
อืม
ครับผม
มีโอกาสได้ไปกินอาหารอร่อยจังหวัดนี้
ค่ะ
ไปนอนจังหวัดนี้แล้วมีความสุขอะไรเงี้ยไปที่นี่มีความสุขไปเจอแฟนเพลงไปเล่นคอนเสิร์ตตามที่นู่นที่นี่ก็เลยคิดถึงถึงอย่างนี้มากกว่า
ครับ ครับ
อืม
เดี๋ยวให้มีแฟนก่อนเดี๋ยวผมจะคิดถึงแฟนอะไรเงี้ย
อ่า
โอ้โนโน นะคะเอาเดี๋ยวเบรก
ครับ
แหมแฟนๆสาวๆที่ชมรายการของเราอยู่นะนั่งยิ้ม
กัน อ่าฮะ
ครับ
แก้มปริเลย
ยิ้มเลยแล้วก็เกาะติดหน้าจอทีเดียวนะเดี๋ยวเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวเอาเป็นว่าช่วงหน้านะคะเรายังคุย
ครับผม ครับผม ครับ
ครับผม
ถึงอัลบั้มชุดนี้นี่ยังไม่หมดเลยยังไม่จบเลยยังมีอะไรอีกเยอะที่น่าสนใจนะคะอดใจรอสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ยังฮะ ครับ
สักครู่ครับ
ผมรักน้องเขาจริงนะพี่คนนี้ให้หมดหัวใจถึงแม้น้องเขามีคนใหม่คือพี่ที่มานั่งรอ ผมรักน้องเขานานแล้วพี่คนนี้ผมเลยอยากขอ
รักที่ผมนั้นเป็นคนก่อฝากพี่สานต่อได้ไหม ก็รู้ว่าน้องเขาคลางไคล้พี่รักพี่ซะจนหมดใจความสุขน้องเขาผมคว้างไม่ได้มีให้แค่คำอวยพร ฝากแฟนผมด้วยช่วยดูแลน้องเขาที หากน้องทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจร้อน แฟนผมคนนี้ ยังเด็กค่อนข้างขี้งอน ให้เอาน้ำเย็นลูบก่อนแล้วพี่ค่อยสอนก็ได้ น้องเขาทิ้งผมไปหาพี่คนนี้ผมอยากฝากไว้ รักน้องเขาเท่าผมได้ไหมลูกผู้ชายขอกัน ฝากแฟนผมด้วยช่วยดูแลน้องเขาที หากน้องทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจร้อน แฟนผมคนนี้ ยังเด็กค่อนข้างขี้งอน ให้เอาน้ำเย็นลูบก่อนแล้วพี่ค่อยสอนก็ได้ น้องเขาทิ้งผมไปหาพี่คนนี้ผมอยากฝากไว้ รักน้องเขาเท่าผมได้ไหมลูกผู้ชายขอกัน ก็รู้ว่าน้องเขาคลางไคล้พี่รักพี่ซะจนหมดใจความสุขน้องเขาผมคว้างไม่ได้มีให้แค่คำอวยพร ฝากแฟนผมด้วยช่วยดูแลน้องเขาที หากน้องทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจร้อน แฟนผมคนนี้ ยังเด็กค่อนข้างขี้งอน ให้เอาน้ำเย็นลูบก่อนแล้วพี่ค่อยสอนก็ได้ น้องเขาทิ้งผมไปหาพี่คนนี้ผมอยากฝากไว้ รักน้องเขาเท่าผมได้ไหมลูกผู้ชายขอกัน